เลอค่าแป้งกุหลาบ Anna Sui สวยสุดหยุดจักรวาล มาถอดรหัสความงดงามของดอกกุหลาบ สู่นวัตกรรมแห่งแป้งแต่งหน้า ในรูปแบบของแป้งฝุ่นและแป้งพัฟ ความสมบูรณ์แบบแห่งผิว และความหอมดั่งร่ายมนต์สัมผัสเนื้อละเอียดบางเบาของแป้งฝุ่น ในรูปแบบของกลีบกุหลาบ ที่ให้ความรู้สึกถึงความละเอียดอ่อนของธรรมชาติ ด้วย Anna Sui Rose Face Powder มาพร้อมกับแพ็กเกจเซรามิกฝาปิดหรูหราสีดำ เมื่อเปิดฝาออกมา จะได้กลิ่นหอมของกุหลาบอ่อนๆ ทาแล้วจะได้ลุคงานผิวที่เนียน สุขภาพดี เปล่งประกายสดใส ต่อมาเป็นแป้งพัฟกุหลาบ Rose Press Powder ไอเทมที่ขาดไม่ได้ของสาวๆ ที่ต้องการความเป๊ะแบบ สามร้อยหกสิบ องศา มาในลวดลายดอกกุหลาบ เนื้อสัมผัสเนียนเรียบ มีสองโทนสี สีม่วง และสีชมพู ดูดซับความมันส่วนเกินบนใบหน้า และยังทำให้เมคอัพติดทนนาน ให้ผิวหน้าดูเรียบเนียน มีมิติ ผิวดูเปล่งประกายดุจไข่มุก มาเปิดประสบการณ์การทาแป้งแบบใหม่ ในรูปแบบความหอม และความหรูหราของดอกกุหลาบ ที่ช่วยเนรมิตผิวของคุณให้สวย เปล่งประกาย เลอค่าที่สุดหยุดจักรวาล